วันนี้เรามีนิทานดีๆมานำเสนออีกแล้วนะ ขอเชิญรับฟังกันได้เลย
นิทานเรื่อง ผีหลอกเด็กนอนดึก กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใกล้กับป่าใหญ่ ในหมู่บ้านนี้มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อมาวิน มาวินเป็นเด็กที่ซนและดื้อ เขามักจะนอนดึกและไม่ยอมฟังคำเตือนของพ่อแม่ ทุกคืน พ่อแม่ของมาวินจะบอกเขาว่าให้เขานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แต่มาวินไม่เคยฟัง เขาจะเล่นเกมดูโทรทัศน์ หรืออ่านหนังสือการ์ตูนจนดึกดื่น คืนหนึ่งขณะที่มาวินนอนเล่นอยู่บนเตียง เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากนอกหน้าต่าง เขาลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปที่หน้าต่าง เขามองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นเงาดำๆยืนอยู่ใต้ต้นไม้ มาวินรู้สึกกลัวมาก เขาคิดว่าเงาดำๆนั้นคือผี เขาตะโกนเรียกร้องพ่อแม่ของเขา พ่อแม่ของเขารีบวิ่งเข้ามาในห้องและถามว่าเกิดอะไรขึ้น มาวินบอกพ่อแม่ของเขาว่าเขาเห็นผี พ่อแม่ของเขาไม่เชื่อ พวกเขาคิดว่ามาวินแค่ฝันร้าย พวกเขาพามาวินไปนอนบนเตียงและปิดไฟ แต่มาวินไม่สามารถหลับได้อีกต่อไป มาวินยังคงคิดถึงผีที่เขาเห็น พ่อแม่ของมาวินรู้สึกกังวล พวกเขาจึงตัดสินใจนอนกับมาวิน ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลง มาวินก็เห็นเงาดำๆยืนอยู่ตรงปลายเตียงของเขา เงาดำๆนั้นยื่นมือออกมา มาวินตกใจมาก เขาตะโกนร้องด้วยความกลัว พ่อแม่ของมาวินเปิดไฟและพบว่าไม่มีอะไรอยู่ในห้อง มาวินร้องไห้ด้วยความกลัว พ่อแม่ของเขาปลอบเขาและบอกเขาว่าไม่มีอะไรน่ากลัวมาวินแค่ฝันร้าย แต่มาวินรู้ว่าเขาไม่ได้ฝันร้าย เขาเห็นผีจริงๆ มาวินบอกพ่อแม่ของเขาว่าเขาจะไม่นอนดึกอีกต่อไป ตั้งแต่วันนั้นมาวินก็เริ่มเข้านอนเร็วขึ้น เขาฟังคำเตือนของพ่อแม่และไม่นอนดึกอีก แล้วมาวินก็ไม่เคยเห็นผีอีกเลย ข้อคิด เด็กๆควรนอนแต่หัวค่ำจะได้พักผ่อนเพียงพอ เด็กๆควรฟังคำเตือนของพ่อแม่
เพื่อนๆอย่าลืมนำข้อคิดดีๆจากนิทานนำไปปรับใช้ในชีวิตกันด้วยนะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย